สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสะสมพระเครื่องครับ วันนี้เรามาดูเหรียญคณาจารย์นะครับหลวงพ่อรวย ปะสาทิโกรุ่นนี่ครับ รวยสถานฟ้านะครับทรงจำปีนะเหรียญจำปีองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยสถานฟ้าปี 2565 ทุกคน มีด้วยกัน3เหรียญที่นำมาโชว์วันนี้ทุกคน นะครับ เป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดครับทุกคนผมก็มีเก็บได้แค่นี้เลยครับอ่ะเราไปดูองค์แรกกันเลยทุกคน องค์แรกก็ด้านหน้าก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโณนะครับลงยา สีขาวนะครับพื้นขาวเนาะ นะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ ลงยาจีวรทุกคน นี่อ่ะเรามาส่องเหรียญแรกกันเลยทุกคน อ้าวดูกัน ลักษณะเผินๆก่อนนะครับรายละเอียดมันเยอะไปนะทุกคนในองค์ท้าวเวสเนี่ย ดูโดยรวมก็เป็นท้าวเวสแหละครับ ลาย เยอะเกินไปนะทุกคนเนาะทำให้มันดูแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะแต่ก็เลือกที่จะเก็บเหมือนกัน นะครับ ส่วนด้านข้างทุกคนด้านข้างลายกระหนกเนี่ยโดนปิดทับด้วยการลงยาหมดเลยทุกคน เหลือให้เห็นแค่บางๆเท่านั้นนะทุกคน นี่คือ ในขณะที่เราไม่ส่อง แต่ถ้าเราส่องล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ พอเหรียญลงยาเลอะแบบนี้นะครับหนึ่งเลยความสวยงามมันจะหายไป นะครับ จะมองถึงงานไม่ปราณีตนะครับ นี่ครับ เราจะมาดูเรื่องการลงยากันก่อนนะทุกคน มาดูด้านนี้ครับ นี่ทุกคน เห็นไหมครับลายกระหนกแทบจะไม่ขึ้นเลยดีกว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าผมมองแบบเนี้ย คือถ้าเป็นเหรียญลงยาเนี่ย ถ้าปิดก็ปิดทับไปเลยนะครับปิดทับลายกระหนกไปเลย มันจะดูสวยกว่า นี่ตรงชื่อนะครับ รุ่นรวยสถานฟ้าแล้วมาดู องค์หน้าเท้าจตุคาม เราต้องส่องนะครับถึงจะเห็นความสวยงาม นะครับเราต้องส่องถึง เราจะเห็นรายละเอียดยิบย่อย นะครับดูนะครับ นี่คือเราตีกล้องนะทุกคนเราตีกล้องนะครับจะเห็นรายละเอียดค่อนข้างจะสวยงาม แต่ ถ้าเมื่อเราเอากล้องออกครับทุกคน เห็นไหมครับ แตกต่างกันเลยนะครับการตีกล้องกับการไม่ตีกล้องในเหรียญนี้ เรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ความสวยงามนะครับความสวยงามค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าด้านหน้านะทุกคน ถึงด้านหลังจะเรียบง่ายก็ตาม นะครับ เราก็จะเห็นความคมชัดของใบหน้าหลวงพ่อ ถึงมันจะมีการลงยาเลอะนะครับแต่ยังถือว่าสวยงาม มาดูตัวอักขระก่อนครับ คมชัดหรือเปล่าทุกคน นี่ครับตัวหนังสืออาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับทุกคน นะครับหลวงพ่อรวยปะสาทิโก นะครับออกวัดอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะ มันเล็กจัดครับขนาดตีกล้องแล้วก็ ยังไม่เห็นนะครับแต่น่าจะเป็นวัดท่าช้างนะทุกคนจังหวัดอ่างทองนะครับ เหรียญนี้ออกอ่างทองนะทุกคนไม่ใช่ออกอยุธยานะครับ นี่ครับนิ้วก็โอเคครับ เห็นเป็นนิ้วนะทุกคน นี่การลงยาเลอะนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ดูใบหน้าหลวงปู่ครับ นี่ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคด้านหลังนี่ถือว่าโอเคเลย นะครับเหรียญนี้ด้านหลังสวยกว่าด้านหน้านะครับด้านหลัง สวยกว่าด้านหน้า นี่ก็เป็นเหรียญ ลงยา สีขาวทุกคน นะครับไม่มีการคุยพื้นเนาะ หรือว่าบดบังการคุยพื้นไปหมดแล้วทุกคน หรือคุยก็ไม่แน่ใจนะ โอเคเรามาดูต่อไปครับเหรียญสีดำ นะครับเหรียญสีดำก็เช่นเดียวกันครับ มองดูด้านหน้านี่ก็ ประมาณนั้นเลยครับการคุยพื้นเราต้องตะแคงถึงจะเห็นนะทุกคนเห็นไหมครับ เราต้องตะแคงถึงเราจะรู้ว่าเหรียญนี้มีการคุยพื้นนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับลงยาเป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน ไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่านะ นี่น่าจะเป็น ยันเฮงใช่ไหมครับทุกคน นี่เหรียญนี้ลงยาค่อนข้างจะสวยนะทุกคน ไม่สวยเท่าไหร่ก็ถือว่าสวยนะ นี่เห็น ยังเห็นลายกระหนกอยู่นะครับทั้งสองข้าง มีลายกระหนกเหรียญนี้ใช้ได้ครับ นี่ด้านข้างอาจจะเลอะไปหน่อยนะครับเลอะไปหน่อยเพราะว่ามันคุมยากเนาะ รายละเอียดขององค์ท้าวเวสเนี่ย มันเล็กจัดทุกคนมันเลยคุม เนื้อลงยายากนะครับนี่ เห็นไหมครับ ด้านหลังทุกคน ด้านหลังแกลงยาจีวรนะทุกคน ด้านหลังลงยาจีวรเหมือนกันหมดนะครับ สองเหรียญที่ผ่านมา นี่ตรงหูมีอะไรบ้างทุกคนมาส่องดูกัน ไม่มีนะครับตรงหูไม่มี นะครับด้านหน้าก็ไม่มีนะครับอาจจะมีจุดอยู่หนึ่งจุด นะครับ เหรียญที่แล้วมีหรือเปล่านะครับรอยจุดตรงนี้นะ หรือว่าเป็นเฉพาะเหรียญเรามาดูกัน มีนะครับ เป็นก้อน นะครับเป็นก้อนอยู่กึ่งกลางเหรียญเลย โอเคนี่ก็คือเหรียญที่สองต่อไปเหรียญที่สามครับไม่ได้ลงยาไม่ได้คุยไม่ได้ลงยานะครับคุยพื้นด้านหลัง สังเกตนะครับถ้าดูลักษณะเผินๆเนี่ย ผมเชื่อว่าความโดดเด่น นะครับจะไปตกใน เหรียญที่ไม่ลงยาทุกคน นะครับ ใครเห็นเหมือนผมเห็นบ้างครับ นี่ครับด้านหลังก็ไม่ลงยาครับทุกคน นี่แต่ความโดดเด่นผมมองนะครับในมุมมองของผมนะ ผมมองว่า เหรียญทองแดงรมดำที่ไม่ลงยาสวยกว่านะ นี่ครับ เป็นรุ่นรุ่นเดียวหรือเปล่าที่ เหรียญที่ไม่ลงยาสวยกว่าเหรียญลงยา หรือว่าเหรียญอื่นลงยาได้สวยกว่านี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะทุกคนลองคอมเมนต์กันมาดูอ่ะเรามาตีกล้อง เหรียญทองแดงรมดำทุกคน นี่เราก็จะเริ่มเห็นอักขระ ที่คมชัดกว่าในเหรียญ ที่ลงยานะครับนี่ครับนี่ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้ทุกคน ความสวยงามมันอยู่ที่เหรียญที่ไม่ได้ลงยาทุกคน นี่นะครับรอยคุยพื้นนะ นี่ดูยักษ์กระบองยักษ์เท้ายักษ์ถือว่าแกะได้ดีครับ นี่เราจะเห็นความสวยงามในเหรียญนี้เลยนะทุกคน นี่ครับ นี่เพื่อนๆไปอย่างช้าๆนะทุกคน นี่ นี่ชัดๆครับ นี่ครับ เหรียญไม่ลงยาผมว่ามองดูคลาสสิกกว่านะ ดูด้านหลังครับ นี่1129เลขงวดนี้เนาะ นี่ เห็นไหมครับให้ดูกันทุกมุมมองนะ นี่ริ้วสังกติ นะครับริ้วจีวร นี่ชัดกว่าเยอะเลยทุกคนเหรียญเปลือยเหรียญนี้ นี่ครับ โอเค นะครับถ้าใครคิดเห็นเหมือนผมก็ ทักทายกันมาได้นี่ครับ เทียบกัน ให้เห็นจะๆนะครับก็ประมาณนี้เลยทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับว่าเราจะมีเหรียญอะไรมาโชว์กันอีกนะครับสำหรับนักสะสมทุกคน นี่สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยแล้วกัน นะครับโอเคไป สวัสดีครับ